บริบทหมายถึงสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขต่างๆ ที่รายล้อมเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือประเด็นใดประเด็นหนึ่ง บริบทในอดีตคือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และบอกได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ในปัจจุบัน การศึกษาบริบทในอดีตทำให้ความเข้าใจของเรานั้นกว้างขึ้น เพราะเป็นการอธิบายว่าทำไมสิ่งนั้นถึงเป็นอย่างในปัจจุบัน และบางครั้งก็สามารถอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ แปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะ บริบทจะหมายถึง สภาพแวดล้อม กรอบ การดำเนินการ การตั้งค่า หรือสถานการณ์รอบเหตุการณ์ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวอย่างนะคะ บริบทโรงเรียน หมายถึง ข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดของโรงเรียน ได้แก่ความเป็นมา ขนาดของโรงเรียน จำนวนครู นักเรียน หลักสูตร การเรียนการสอน ข้อมูลด้านการเรียน ด้านกีฬา ชื่อเสียงของโรงเรียน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค และปัญหาด้านต่างๆของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ ก็จะมีบริบทที่แตกต่างจากโรงเรียนที่มีขนาดเล็กนะคะ โรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะมีจำนวนนักเรียนที่มากกว่า ครูมากกว่า มีสภาพปัญหาที่อาจจะน้อยกว่านะคะ มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีการศึกษา มีความพร้อมด้านการเรียนการสอนมากกว่าโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ โรงเรียนขนาดเล็กก็จะมีบริบทที่แตกต่างกัน มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ บริบทชุมชนนะคะ จะหมายถึงข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดของชุมชน ได้แก่ความเป็นมาของชุมชน จำนวนประชากร จำนวนหลังคาเรือนที่อาศัยอยู่ในชุมชน ขนาดของชุมชน สัญลักษณ์ของชุมชน ความสัมพันธ์ภายในชุมชน จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค และปัญหาด้านต่างๆของชุมชนค่ะ ชุมชนริมน้ำ ถ้าหากคนในชุมชนมีความร่วมมือกันมาก ก็จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีน้อยกว่านะคะ ชุมชนที่ขาดการร่วมมือกันทิ้งขยะลงแม่น้ำก็จะทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ เกิดเป็นปัญหาที่มากกว่า ชุมชนทั้งสองชุมชนก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันออกไปค่ะ